Has been defeated. Nice assisting.
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Has been defeated.
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่องหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะเพื่อนมาครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Murad นะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้หยิบมาป่าและ รู้สึกว่าอยากเอามาเล่น offlane มั่งนะครับห่างหายไปนานนะกับ Murad offlane ตอนนี้มันชนฟอร์เรนด้วยแหละ Murad ก็ต้องมาแล้วนะครับผมคิดตัวอะไรไม่ออกบอก Murad ไว้ก่อน และจะเป็นฮีโร่ที่ชนกับฟอร์เรนและสบายใจสุดแล้วนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะ เก็บ stack สไลด์ป่าสไลด์ป่าต่อไปเรื่อยๆก็พอนะครับ อ้าวน่าจะเกิดการสวิตช์กันขึ้นนะครับตอนนี้ มาป้ากับมาลอดซะงั้น โอเคแต่คิดในแง่ดีก็น่าจะชนง่ายกว่าฟอร์นะเพราะว่าตัวของมาลอดนี่มันก็จะช้าๆนะครับแต่ถ้าโดน damage ทีก็จุกเหมือนกัน โอ้โหแล้วเลนบนใส่กันยับนะครับทีมผมโดน first ด้วยประเด็นแต่น่าจะปิดยูเอได้นะเป็นการแลกกันไปนะครับ แต่คนได้ first ก็คุ้มกว่าอยู่แล้วตังมันบวกเพิ่มขึ้นนะ โอ้ตรงนี้โดนปาดลาด ลาดไม่ได้ด้วยอ้ายจะตาย แล้วผมเสีย flicker ไงประเด็น ไม่เป็นไรนะครับยังมีเลือดหลังป้อมให้เราได้ต่อสู้อีกหนึ่ง fight นะ มาดูกันว่าเขาจะส่งใครมาเลนล่างหรือเปล่าระแวงมากๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวเวลาเอาคืนโอเคเดี๋ยวว่าต่อเลือดคุ้มอยู่นะ ไม่ยากครับมาหลอดรอเขาปาดรอเขาดูดแค่นั้นแหละแล้วก็เข้าไปสไลด์ตอดจบๆง่ายแค่นี้เองนะครับ แต่อย่าเผลอไปโดนนะผมบอกเลยว่ามีสะดุ้ง ปาดหนึ่งทีนี่ Murad แทบล้ม late game นี่ไม่ต้องพูดถึงครับบางกรอบจัดนะลมพัดก็แทบจะปลิวแล้ว Murad เออแต่ว่า damage มันแรงไงเขาเลยเอามาเล่นกันนะครับแถมพลิ้วอีกต่างหาก ก็ต้องมีข้อเสียนะตัวที่มัน damage แรงแถมพลิ้วตัวมันจะมาอึดด้วยก็ไม่ใช่นะครับมันจะเป็นการโกงเกินไปแล้วงั้น มันมีฮีโร่ตัวไหนที่มีคุณสมบัติทั้งสามข้อนี้ไหมที่พอจะนึกออกฟอร์เรนนี่ครบไหมพลิ้วแรงอึดก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ เออช่างมันเถอะคิดไปก็ปวดหัวนะมาช่วยเพื่อนล้านมังกรดีกว่าเอา แล้วเป็นเราที่เข้ามาคนเดียวซะงั้น ป่าน่าจะไม่อยากเล่นนะครับ ไม่เป็นไร เข้าใจได้นะ หยานต้นเกม เล่นเยอะไม่ค่อยดีหรอก อุ๊ย ตรงนี้ได้เปล่า โอเค สวยครับ ลูอี้เก็บ Murad มาได้ แต่ว่าเพื่อนเราโดนย้ำอยู่ ถอยดีกว่าเพื่อน เราคุ้มแล้ว กลับมาที่เลนของเรากันต่อนะครับ ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรนะ ฟาร์มรับเลนไปเรื่อย รอเพื่อนมา gank นะครับ รอจังหวะเอาบ้านเนาะ ตอนนี้เราก็ต้องระวังตัวด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่รู้ป่าเขาจะมาหรือเปล่า โอเค ไม่มาแน่นอนแล้วครับ อยู่เลนบน ในเวลาฮีโร่ ไป จังหวะนี้ โอ้โห โผล่มากลางวงดงทีน ยังไงดีเพื่อน เล่นไหม เอาสุดหรือเปล่า ผมเดินวนหาตัวเล่นไม่ได้ โอเค แต่ตรงนี้เก็บเอลสุได้อยู่ครับ ยังไงแยกย้ายไหม เจ็บกันหมด โอ้โห ล้อเลี้ยวล้ม แต่ว่าผมใช้สูตรโกงนะครับ คอมโบลูอี้ Murad นี่ของจริง จะเล่นต่อก็ได้นะ พร้อมลบพร้อมบวกอยู่แล้ว ตอนนี้ ห้า นาทีแล้วด้วยนะครับ ป้อมบนน่าสนใจมาก อืม แต่เขาเป็น ยู เอ เอาบ้านยาก คงจะต้องล้มเลิกความคิดแล้วผมว่า โอ้โห แล้วปลาดุจัดเลยอะ ได้ไหม มังกร skill หนึ่งผมสี่วิอะดิเพื่อน ขอเถอะตัวเนี้ย สวยครับ คาเฟ่เอาให้ อย่างนี้ก็แยกย้ายได้แบบอุ่นใจแล้ว อย่างน้อยก็ได้ object มานะครับ อ้าว แล้ว แล้ว Murad ยังไง ช็อกเชิกมีไหมเพื่อน หูไม่ช็อกหนีด้วย สู้จัดว่ะ โอเค ได้ครับ ถ้าเป็นผมผมช็อกหนีนะเว้ยเมื่อกี้ เออ ยอมเลยว่ะเพื่อน โอเค ตรงนี้เราน่าจะ น่าจะตายเด้ <laughs> โอ้โห ไม่รอด ถ้ารู้ว่านาคอสจะมาจะเก็บ skill ไว้หนีนะครับ ไม่เป็นไร พลาดอะไรก็คือพลาดเนาะ ตอนนี้ลูอี้เรียกรวมพลเหมือนว่าจะมี fight หรือเปล่าที่เลนบน แต่ผมว่าผมขอเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน มี flicker ด้วย และเรียบร้อยครับ เก็บยูเอมาได้ คีป้อมกลางเหลือนิดเดียว อ้าว เจ้าเก่าขาประจำนะครับ มาแก้มือกันหน่อย สวย รอบนี้เป็นของผมมาเพื่อนโทษที โอเค จะสลับไหม เอ้ย ไม่ต้องหรอก ผมว่าล่างน่าจะบึ้มแล้ว ถ้าแบบมี infinite กับไอ้มันม่วงเนี่ย ยังไงก็ไม่น่ารอดครับ อืม ไม่ทันจริงๆด้วย เสียล่าง แต่น่าจะได้บนมั้ง กลางก็มีลุ้นนะครับ ลูอี้เรียกรวม โอเค เดี๋ยวไปเพื่อน แป๊บนึง ฟืบบริ้ง มาแล้ว มาแล้ว ตรงนี้กลับหลุมแล้ววาร์ปกลับเงา โอ้โห combo อะไรกันนี่ ฟอร์เรนบอกเลือดเองมาจากไหน ช็อตเซอร์ไพรส์ครับ ฟอร์เรนนี่ก็ต้องมีอึ่งกันบ้าง ยังไงดีเพื่อน จะเล่นต่ออีกเหรอ ผมว่าแยกย้ายดีกว่ามั้ง เราเอาเยอะแล้วนะครับ ป้อมกลางกับฟอร์เรนนี่ ถือว่าคุ้มแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวต่อป้อมกลางอีกสักนิดแล้วกัน ยืนดูเชิงก่อนครับ โอเค ตี ไม่มีใครมากันแฮะ นี่เราก็ได้ป้อมไปง่าย อุ้ย เกือบตาย แต่ได้อยู่ ยังไงเพื่อน สวย อยากจะมาเฮ้า อยากจะมาเฮ้า แล้ว แล้ว โอเค เดี๋ยวทำคลิปเล่นบนไปเพื่อนนะครับ ตอนนี้ผมว่าเราขึ้นป้อมได้สบายแล้ว ผมก็คือแบบจะกลับบ่อตอนไหนก็ได้เลยนะ เพราะว่ามีลูอี้ไง มัน combo กันได้ชิวๆอยู่แล้วครับ โอ้โห ยูเอปลาแรงเกิน ตัวเรียกบ่อผมกลับบ้านไปแล้ววะ โอเค แต่ตรงนี้น่าจะได้หนึ่งตัวแน่นอน ปุ๊บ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  สวย ปาดแรงเอาเรื่องนะเรา โอเค ได้หรือเปล่า ลอเรียวไม่รอดนะครับ น่าจะโดนนาคอสปาด หยานเอาจริงเหรอเพื่อน นี่ เอาจริงก็เอาดิ สวยครับ เก็บเอลสูมาได้ ตรงนี้เรายังเหลือคาเฟ่นะ carry ยังอยู่เราก็อาจจะเล่นได้นะครับ แต่ดูทรงเพื่อนไม่น่าเล่นละ อืม ผมก็ไม่อยากเล่นแล้วครับ เจ็บเจ็บ ถ้ามีลูอี้อยู่อ่ะ เออ จะกดดันต่อได้แน่นอนนะ อืม อย่าบอกนะหยานจะไปเล่นกับนาคอส ถ้าหยานจะเล่นผมก็ต้องไปช่วยเขานะครับ ทิ้งเขาไว้ไม่ได้นะ โอเค ดักพุ่มรอครับ จังหวะนี้นาคอสสไลด์หมด โอ้โห นึกว่าหมดแล้วนะ skill ยังเหลือไว้หนีอีก ไม่เป็นไร กลับหลุมกลับบ่อก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่ โปร บอกเลยว่า combo นี้มันโปรจัด เฮ้ย นึกว่าจะโดนลัด โอ้โห โอ้โห แล้วเกิดอาการโลกนะครับ เลือดจะหมดแล้วโลกจัด จริงๆผมน่าจะต้องกลับเงาแล้ว flicker นะ แต่เมื่อกี้กด flicker แล้วค่อยกลับเงา ก็ฮาดิ โอเค จังหวะนี้รอเลี้ยวรำปิ้งลำปะหรือเปล่า ฟึบ อือหือ ไอหินโง่ แกทำให้ฉันดูแย่ ไม่เป็นไรเพื่อน ไฟหน้ายังมี แต่ว่าตอนนี้ทีมผมเริ่มลำบากแล้ว แต่ก็ไล่เขาไปได้อยู่ โอ้ กลายมาเป็นทีมผมรับได้ไงวะเนี่ย โดนไฟเดียวเลยนะครับ แรงไทยไฟเดียวใช่ไหม อืม เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้บ่อยนะ รู้สึกว่านำมาทั้งเกมเนี่ย โดนพลิกไฟหนึ่งก็แพ้ได้แล้วนะครับ ประมาทไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ อืม มัน มันจะแบบเซ็งๆด้วยนะครับ แบบทำดีมาทั้งเกมอะนะ แล้วก็มาโดนไฟเดียวเงี้ย บางทีก็แทบหมดอารมณ์เล่นเลยนะ ต้องพักก่อน ไม่งั้นนี่หัวอุ่นแน่นอน โอเค นาคอสน่าจะมาดันล่างนะ แต่ผมมาตัดเขาได้อยู่ ระวังไปปิดตูดนะเว้ย ผมว่ามีสิทธิ์ว่ะ นั่นไง อ๋อ แต่เขาไม่เล่นครับ น่าจะ skill แล้วก็ฉีกเข้าบ้านไปเลย ตอนนี้อีก แปด วินะครับ ก็อตสเลเยอร์จะเกิดแล้ว เดี๋ยวทำ creep สูงไว้ก่อนนะ ถ้า creep สูงเราก็จะเล่นง่ายนะครับ จริงๆตรงนี้ผมควรไปทำบนนะ เห็นปะถ้าเป็นคาเฟ่จะโดนปิดได้ง่าย แต่โทษทีคาเฟ่ผมหลุดโลกแค่นั้นแหละ ของฟูจัด จะแอดจะเอิร์ธอะไรคาเฟ่ผมยิงล้มหมด แล้วผมโลกอะไรวะเนี่ย โอเค อย่างนี้น่าจะไหวชิลแล้วมั้ง อืม สบายเบื่อแหละ โอ้ย เอลสุเหลือไว้ทำไมทีนึง เอาก๊อตก็ได้มั้ง คิดว่านะ แล้วก็รวมจบเลย สบายแน่นอนครับตรงนี้ ตัวรัดก็ไม่อยู่แล้ว โอเค เพื่อนเราเปิดนะครับ เดี๋ยวผมมาโซนให้เพื่อนหน่อยแล้วกันนะ ตรงนี้ มันอยากจะปามากๆ มันอยากจะปามากๆ โอ้โห เจ็บว่ะ ตัวผมมันบางเกิน อุ้ยอุ้ย มีคนอยากเล่น มีคนอยากเล่น มาดิ มาดิ จิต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 โอเค อย่างนี้ได้ครับ สวย ปล่อยเลยก็ได้มั้งเพื่อน น่าจะจบได้แล้ว โอเค เพื่อนเราปล่อยกลางครับ สบาย เอ้สบายเฉย สบายครับ ไป ตอนนี้ฟอร์เรนไม่อยู่ เดี๋ยวเก็บ stack แล้วก็ไปปาดแผงหลังให้เพื่อนนะครับ เล่นง่าย Murad มันเอาได้อยู่แล้ว เอลสูนี่ของชอบเลยนะครับ มายืนซูมนิ่งๆ นี่ปั่นยับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> แล้วเอ้า โอ้ จังหวะมันไม่ค่อยดียังไงไม่รู้วะ แต่ทีมน่าจะจบได้แล้วมั้งผมว่า โอเค อย่างน้อยลูอี้ก็เรียกเรามาติดกล้องนะครับ สวย ไฟสุดท้ายนี่ลนจัดนะ โอเค ก็เป็นทีมเรานะครับที่ชนะในตานี้มาได้เนาะ พูดถึงว่าทีมเขาแบบมาตายกันบ่อยไง ช่วงสุดท้ายทีมผมก็เลยแบบเอาก๊อตได้ง่ายนะครับ อืม ก็ตามนั้นนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะ